ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันนิชาพันพักค่ะ เลขที่ 18 อยู่ชั้นป.2/3 ค่ะ วันนี้พี่อันปันจะมาทำอ่าน
อ่านและเขียน
ใช่ค่ะ มาสระอี
สระ
อี
โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
มาค่ะ
คำแรกนะคะ
ใช่ค่ะคำแรก จอ จี
จออีจี
จออีจี
ตออีตี
ตออีตี
บอ ปออีปี
บอ
อี
อีปี
ปี ดออีดี
ดออีดี
รออีรี
รออีรี
มออีมี
มออีมี
บออีบี
มออีมี
บอใบไม้ค่ะลูกเอาใหม่นะคะ บออีบี
บอ
บอ
อีปี
บอใบไม้นะคะ บออีบีอีกรอบค่ะ
บออีบี
ต่อไปนะคะ ทออีที
ทออีที
สออีสี
สออีสี
คำสุดท้ายนะคะ จะเป็นคำควบนะคะ
คำควบ
หอ หอมออีหมี
หอ ออีหมี
เอาใหม่ค่ะ ช้าๆ ชัดๆนะคะ หอมออีหมี
หอ
มอ
มอ
อี
อี
หมี
หมี
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเขียนกันนะคะ
ใช่
เริ่มเลยค่ะ
เขียนตัวนี้ ค่ะแล้วก็ ค่ะ